สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาก็กำลังจะเตรียมตัวไปรับลูกสาวนะคะ ที่โรงเรียนเนาะ หลังจากที่ฝนตกมา2-3วันแล้วค่ะ ลมก็แรงมากเลยน่ากลัวค่ะ วันนี้ก็ ตอนบ่ายเนาะจะไปรับนางพอดีค่ะ แล้วก็จะพาไป shopping ด้วยนะคะ พอดีของกินหมดค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่า shopping ที่ร้านไหนค่ะ ช่วงนี้ก็หนาวค่ะ อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะ วันไหนฝนตกก็ไม่อยากจะไปไหนค่ะ แต่จำเป็นก็ต้องไปค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ว่าสาจะ shopping อะไรกันมั่งค่ะ รอชมนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงห้างแล้วนะคะ ฝนตกเนาะเมื่อกี้ตกหนักเลยค่ะ พอจอดรถก็แดดพอดีค่ะ ได้จังหวะค่ะ รีบเดินเข้าห้างค่ะ หนาวค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลย พอดีนัดกับลูกสาวไว้ในห้างเนาะให้นางรอค่ะเพราะโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันค่ะ จ้าเอ๋ <laughs> เนาะเอามันฝรั่ง อันนี้มันฝรั่งกับ4 ดอลลาร์ค่ะ
I คิดว่า shopping วันนี้น่าจะนานมากเลย
นี่ we buy too much. อันนี้จะเป็น cauliflower สีม่วงค่ะ สวยมากเลย อันนี้จะเป็นมะพร้าวค่ะเขาปอกไว้แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นลูก อะไรนะเขาเรียก fig หรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะ อันนี้ fig เนาะ เห็นเขาทำพวก แยมหรือเปล่านะคะ สาไม่แน่ใจเนาะเคยเห็นอยู่ สวยดีค่ะ เอาอะไร จะเอาเหรอ เลือกเอาสาม หรือว่าจะเอาแบบ
It's 390.
นี่ ตอนนี้ก็เรียกเอาส้มอยู่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเกรปฟรุตเหรอ
Mm-hmm.
ใช่ปะ
Yeah.
3.90 ดอลลาร์ต่อกิโลนะคะ ก็ประมาณ4 ดอลลาร์เนาะนะคะ มีแต่ส้มสวยๆค่ะ สดด้วยนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นส้มทั้งนั้นเลยค่ะ ไหน อันนี้ประมาณ2 กิโลมั้งใหญ่ด้วยใช่ปะ น่าไปเลือกไป ไปนั่นก็ ไหนนางเจ้ากีวีสีเขียวค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้มันจะเห็นมา4 ดอลลาร์ อันนี้ไอ้เนี่ย golden ลูกอันนี้นะ อันนี้จะเป็นโกกีวี อันนี้ก็น่าทานเอาไปป่ะ อันนี้จะเป็น กีวีสีทองค่ะ ก็เอาทั้งสีเขียวสีทองค่ะวันนี้นะอันนี้ค่ะ กีวีสีทองนี่จะอร่อยค่ะสาชอบกินค่ะเอาแอปเปิลด้วยนี่ลูกแอปเปิลก็เอาเนาะวันนี้ลืม ต้องซื้อแอปเปิลก็จะเอาค่ะ อันนี้จะเป็นแอปเปิล Pink Lady แล้วก็กาว่า อันนี้ จะเป็นบาโวอันนี้จะเป็น ตัวใหม่ค่ะ ที่มาจากประเทศออสเตรเลียที่เกิดที่WA นะคะอันนี้นะ อร่อยด้วยค่ะ เอาตัวนี้แหละ นี่ อันนี้องุ่นค่ะ น่าทาน 10 ดอลลาร์กิโลค่ะ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะแพงหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่หน้ามันเนาะ season เนาะนี่ค่ะ น่าทาน เลือกไปค่ะ มีหมดเลยค่ะบลูเบอร์รี่อะไรมีหมดเลยค่ะ
มันช้ำนี
อันนี้เชอร์รี่แล้วก็
่ Raspberry.
ราสเบอร์รี่เนาะมีเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะแพงหน่อยเพราะมันไม่ใช่ฤดูมันเนาะ นี่ไส้กรอกค่ะ อร่อยค่ะ ซื้อไปลูกสาวชอบกินค่ะ shopping ไปเรา แล้วก็เอา banana เอา banana ด้วยลูกนี่ เลือกไปค่ะ พนักงานเลือก <laughs> นี่น่ากิน มีแต่ลูกน่าทาน เลือกไปหยิบไป ตรงนู้นจะเป็นแอปเปิลค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ น่าทานทั้งนั้นสดทั้งนั้นเลยค่ะ หยิบไป อันนี้coriander ค่ะ หรือว่า ผักชีเนาะ สดทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ซื้อไปแบบเป็นกระถางเลยค่ะ ถูกมากเลย3 เหรียญ98ก็4 เหรียญค่ะ ถูกมากเลย Orange mango ป่ะ เออ อันนั้นก็อร่อย เนี่ย That's one only mango ตอนนี้เรียกโยเกิร์ตค่ะ อันนี้จะเป็นรสใหม่เนาะ ยังไม่เคยกินค่ะ ว่าจะลองซื้อไปดูค่ะ มาเรียกเอา ไหน เออ น่าอร่อยแฮะ นี่ ตรงนี้จะเป็นซีฟู้ดค่ะ เอาเลือกเอาตัวไหน ดูข้างล่างนะตรงโน้นเห็น นับเลยดาว ดูเอาซีฟู้ดค่ะเลือกดู
$4.
Which one?
ปลาหมึก
That's what is fish.
It's ปลาหมึก
อ๋อปลาหมึก อันนี้ลิง ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ดูก่อน อันนี้เท่าไหร่นะนั่นเท่าไหร่ อันนี้28 เหรียญ อันนี้อร่อยไหม
ก็
ตัวนั้น เจ้าตัวไหนครับปลาหมึกเหรออันไหน squid เท่าไหร่
1 kilo $4.
ค่ะ วางไปเอาวางไป อันนี้จะเป็นปลาหมึกแช่แข็งค่ะ แล้วก็เอาตัวไหนดี เลือกเอา เดี๋ยวดูกุ้งก่อน เอาตัวนี้ค่ะ เอากุ้งเนาะ อันนี้1 กิโลค่ะ อันนี้1 กิโล28 เหรียญลดราคาค่ะ ไป เอาตัวไหนอีก ตรงนี้จะเป็นแผนกเอเชียนะคะ มีหมดเลยค่ะ ของบ้านเราก็มีเนี่ยค่ะ มีหมดเลย อันนี้จะเป็นน้ำปลาเนาะ แล้ว ของบ้านเราทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีเห็นไหนเมื่อกี้ เห็น นี่ มักมี่ค่ะ ขนุนค่ะ อันนี้จะไปไว้ซุปเนาะ เนี่ยค่ะ อาหารบ้านเราเยอะแยะเลยค่ะ เอาอะไร เห็ดหอมเท่าไหร่ จะเอาป่ะล่ะ เห็ดหอมเรามีอยู่ไม่ใช่เหรอ แม่ว่าเห็นมีอยู่นะบ้านเรานะ ยังเหลือครึ่งนึง แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ มันจะเป็น นี่ค่ะเห็ดฟางกระป๋องเนาะ อันนี้ซื้อไปทำต้มยำอร่อยค่ะ ถ้าเราไม่มีสดเราก็ซื้อแบบนี้แหละค่ะ ไปเลือกเอา หนูจะเอาตัวไหน เอา มาเจอโกแก่ค่ะ นี่ มีหลายรสเลย เลือกเอาหนูจะเอาตัวไหน กำลังเลือกขนมค่ะ มีแต่ของบ้านเราทั้งนั้นเลย อันนี้อะไร ฮานามิ อันนี้ก็ฮานามิค่ะ เลือกก่อน นี่เถ้าแก่น้อยค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ อาหารบ้านเราอ่ะ ตรงโคเนาะ แผนกอาหารเอเชียค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย โป๊กกงโป๊กกี้มีหมดค่ะ เดี๋ยวเลือกเอาขนมก่อน โกแก่ เอาโกแก่ไปกินดีกว่า มาเจอตัวนี้ค่ะ จะเป็นถั่วกับทุเรียนเนาะ เดี๋ยวจะลองกินดูค่ะเนี่ยค่ะ เป็นรสใหม่ค่ะ สาก็ยังไม่เคยกินค่ะ เดี๋ยวจะซื้อไปดู นี่ทุเรียนน่าทานค่ะ
ไม่เอา
เอาไปลองดู
อะไร
เห็นไหม ทุเรียน
ตัวนี่นะ
ไปลองกินดูตรงนี้จะเป็นพวกซอสค่ะสารพัดเลยค่ะมะพร้าวบ้านเราค่ะ พวกกะทิสำเร็จเนาะ เยอะแยะค่ะ ตรงนี้จะเป็นแผนกไก่ค่ะเนี่ยค่ะเยอะแยะเลยพอดีเห็นนี่ค่ะมาเห็น อันนี้เนาะน่าจะเป็นเอ็นข้อไก่ค่ะเนี่ย ที่เราเอาไปทำแหนมกันค่ะน่าอร่อยค่ะ มีขายเยอะแยะเลยค่ะสารพัดค่ะจะแบบไหนเนาะ อันนี้ฟรีแลนซ์น่าจะเป็นแบบพวก เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เยอะแยะเลยเอาปะ
ว่า
ตรงนี้จะเป็นขนมค่ะอันนี้ค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะลูกสาวก็มาหยิบเอาไปชิ้นหนึ่งค่ะเป็นเค้กมั้ง น่าจะเป็นนี่ค่ะเขาชอบกินเนาะพวกชีสเค้กค่ะ อันนี้จะเป็นพวกมันฝรั่งทอดกรอบค่ะ ลูกสาวก็เลือกไปแล้วค่ะอร่อยค่ะ ถ้าเอาช็อกโกแลตเอาตัวไหนดีตัวไหนลดราคา เดี๋ยวดูก่อนตัวไหนลดราคา อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตค่ะ บ้านเราเรียกช็อกโกแลตเนาะแต่ที่นี่เขาเรียกช็อกโกแลต เรียกเอาหยิบมาตัวไหนคาราเมลเหรอ เอาคนละรสสิลูก
2 for 7.
มันมีรสอื่นปะล่ะ Which one Hajira like?
She likes this.
ไปเลือกไปช็อกโกแลต เยอะแยะเลยไป ตอนนี้สาก็จะมาเลือกเอาน้ำผึ้งนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเนาะดูที่มันลดราคาก่อนค่ะ เดี๋ยวเลือกก่อน อันนี้15 เหรียญ อันนี้ก็15 เหรียญมันก็คล้ายๆกันค่ะแต่ต้องเอาตัวที่มันน่าอร่อยเนาะ นี่ยี่ห้อนี้ค่ะอร่อยค่ะหอมนะคะยี่ห้อนี้เนาะสาเคยกินอยู่ค่ะ น้ำผึ้งนี่มีเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ต้องดูก่อน ราคามันก็เหมือนกันค่ะแต่สาจะเอาตัวนี้แหละค่ะอันนี้น่าจะอร่อยเคยกินอยู่มันหอมค่ะ อันนี้เนาะอันนี้แหละ15 เหรียญ ก็ซื้อทิชชู่เนาะ อันนี้ซื้อแบบใหญ่ไปเลยค่ะ ซื้อไปทีเดียวก็ใช้คุ้มค่ะ อันนี้ชีส
เข้าไป
ขนม อันนี้ขนมอะไร จ่ายตังค์ มันใส่ผิดข้างใช่ปะ แอบ เท่าไรหมดไปร้อยเท่าไหร่180ใช่ปะ180กว่าบาท182ใช่ไหม
ดอลลาร์
ไหนได้ตังค์ทอนออกมาแล้วแป๊บ ยังไงตังค์ทอนลูก เรียบร้อย ตอนนี้ก็ shopping เสร็จแล้วนะคะ สาก็มานั่งรอลูกสาวค่ะ นางไปซื้อของอีกค่ะ ยังซื้อไม่เสร็จค่ะ ก็รอนางไปก่อนเนาะ ที่สามา shopping นี่ก็จะเป็นของครูนะคะ มาและนาง จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านกันค่ะ ลูกสาวก็เข็นของค่ะแล้วเราก็เดินไปค่ะ ข้างนอกก็เริ่มมืดแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยล่ะค่ะ
รถเราใช่ปะ
That side. Yeah, that side.
ว่า ลูก ลูกว่ารถเรา
Look same but not.
บอกก็ทำไมมีที่เก็บข้างหน้า
<laughs> I don't know why have to get.
ลูก
ตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถค่ะพนักงานขนไปค่ะ <laughs> ดูเหมือนแบบว่าครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะนี่ค่ะ ให้พนักงานเก็บขึ้นไปก่อนค่ะ อากาศครึ้มค่ะนี่ค่ะ ไปรีบเก็บ เดี๋ยวฝนตก จ้ะ เริ่มมีฝนหยดแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน